อ่ะมาตอนเปรียบไก่แล้วนะครับมาถึงตอนเปรียบไก่เนาะนะครับ นะ ผมก็พอจะมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับ เล่าให้ฟังนะครับว่าเราเปรียบยังไง เราจะเปรียบไก่ให้มันระวังตัวนะครับเพราะว่ามันแบบ อยู่ในดงแบบนั้นเขาเรียกว่าแบบ มีแต่เสือเสือทั้งนั้นนะฮะมีแต่แบบตัวเก๋าๆเป้งๆทั้งนั้นเราเปรียบยังไงเราถึงจะไม่เสียเปรียบ ไม่ได้ว่าเปรียบยังไงเราถึงจะได้เปรียบนะเปรียบยังไงเราถึงจะไม่เสียเปรียบ นะครับโอ้เหลี่ยมแพรวๆนะครับอยู่ในสนามเปรียบเนี่ย นะครับ บางคนนี่กอดไก่จนหลับอ่ะไม่คือเอามาเปรียบไหมบางทีอ่ะเราก็งง พอคนใช้อารมณ์หน่อยก็จะแบบอารมณ์ฟึดฟัด แบบพี่ ไม่ต้องอุ้มมาหรอกถ้าพี่อุ้มมาแล้วพี่ไม่เปรียบอ่ะเห็นไหม ไก่เนี่ยถ้าเก่งถ้าคุณเปรียบเก่งนะ แค่เห็นเขาอุ้มไก่แล้ว เราก็จะมองออกหรือว่าเขาเอาไก่วางลงปุ๊บเราจะรู้เลยว่าไก่เรา จะตีตัวนี้ได้ไหม ไก่เราเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าเราจะรู้เลย วางลงปุ๊บ เราไม่เอาไก่เราไปเทียบนะเรามองก่อน ไม่ไหวไม่สู้ไม่ตี วางลงปุ๊บพอได้เว้ย เหลี่ยมอีกเหลี่ยมหนึ่งคือ วางลงปุ๊บ เขาจะไม่ตีกับเรานะ แต่ไก่ที่เขากอดอยู่เนี่ย เขาจะเอาออกมาเปรียบกับเรา แต่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะตีจริงจังนะเอาออกมาเปรียบไปงั้นนะ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อว่าเราจะไม่วนมาเปรียบกับเขาอีกรอบหนึ่ง เขาจะเปรียบกับเราไปก่อนแต่เขาในใจเขาไม่เอาละเขาเห็นแล้วไม่เอา พี่ก็ดูดิ มันไม่ได้พี่เขาก็จะแบบมันไม่ได้นะพี่นะแต่ก็สูสีนะแต่มันไม่ได้นะเขาจะพูดอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งก็พอเราได้เราก็อุ้มหนี พอไม่ได้เราก็อุ้มหนี นะครับ พอเราอุ้มหนีเขาก็กอดไก่ต่อ นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่ตีเรา เขาจะไม่ตีเรา แต่ถ้าตัวไหนเขาจะตีเรานะ เขาจะแบบนี้ พอเราวางลง เขามองปั๊บ เขาก็จะจับไก่เขาออกมาจากตักห่างๆหน่อยนึงวางไกลๆเขาก็มองดูปุ๊บ เขาก็จะรวบไก่เขาเข้าไปเหมือนเดิม โอ้ ไม่เอาอะ ดูไก่น่าจะเก่งน่าดูนะดูแล้ว ซุ้มใหญ่ด้วยพูดแล้ว แบบบอกเราอะแบบชมเราอะเฮ้ยซุ้มใหญ่ด้วยเนี่ย ไม่ไหวอะดูน่าจะเก่งน่าดูนะไม่ไหวอะ มันสูสีกันก็จริงนะแต่มันไม่ไหวหรอกฮะตัวนี้ ไม่สู้ไม่สู้ผมมันไก่เด็กเด็กไก่เด็กชาย ลงแถวเนี่ยผมอยู่ชายคลองเนี่ย ลงชายคลอง ไม่ไหวหรอกหนุ่มโอ้โหไก่ซุ้มใหญ่เนี่ยผมรู้จักนะเนี่ยจริงๆไม่รู้จักเราหรอกพูดไปงั้นอ่ะ ไม่ใช่ผมไม่เปรียบไงไม่รู้จักหรอกลูกน้องผมไปบางที เด็กไป ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่ตี ไอเราก็เล็งแล้ว แล้วเขาก็จะถามเรา แล้วของ เขาบอกไก่อะตีอะไรอะบอก ตีพม่าครับ ช่วงนั้นผมเป็นก๋อยเนาะเป็นไก่ก๋อย ตีพม่าครับไอ้ลุงก็อุ้มพม่าอยู่ด้วย เราก็จะเป็นไก่สีแบบ ยังไงล่ะแบบไก่สีดูดำดำดุดันละดำเจาะเกาะเลยละนะครับ นะพวกรัสเซียนี่แหละเราก็วางลง วางลงปั๊บ ไก่อะไรนะหนุ่ม เราต้องฟังคำถามนี้ จากคนแก่คนหนึ่งหรือว่าผู้มีประสบการณ์คนหนึ่งถามว่าไก่เราคือไก่อะไร ทั้งที่เขารู้แล้วทำไมเขาถาม ไก่เรามันเป็นพม่าไปไม่ได้แน่นอน สภาพนี้ เราต้องระวังคำแบบที่แบบทำไมต้องถามเอ๊ะทำไมอะไรเงี้ยเราต้องหัดสังเกตไว้ นะครับพอเขาถามว่าไก่อะไรหนุ่มโอ้ผมก็เป็นไก่เชิงนะครับ เราจะบอกโอ้ยก๋อยครับก๋อยงอนครับกัดชุบหายกัดทุบชิบหายไม่ได้ ไก่เชิงครับ ไก่เชิงบ้านๆ เราก็เหลี่ยมเรา นะผม ไก่เชิงบ้านๆครับ ของผมนะ ลุงก็บอกโอ้ยตีเชิงไม่ได้สิ ของลุงพม่าตีพม่าได้อย่างเดียว ต้องตีพม่าเหมือนกัน ดูเราเป็นก๋อยมากเลยนะ โอ้เขียวหางเราดำดุดันแข้งขึ้นคูเลยอ่ะโอ้มันจะเป็นพม่าได้ไง ลุงก็ถามเนอะ เราก็อุ้มหนีไป ทั้งเขาถอยเราด้วยทั้งเขาถามไก่เราด้วยทั้งเขาไม่ชอบไก่ก๋อยอีกต่างหาก แต่ ผมสังเกตดูเนี่ย ผมหนุ่ม10 เดือนเขาลูกอายุ 16-17 เดือนลูกแหลม ดูแล้วเนี่ยเขาได้เปรียบทุกอย่างเลย สูงกว่า ผิวดี กระดูกนี่ดีหน้าเยี่ยมเลยดีมากเลยไก่เขาอี แล้วเราคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมมันกลัวเราวะ ทำไมเขากลัวเรา อ๋อเขาไม่ตีไทยเขาก็เลยกลัวสิ แต่เขาตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่กว่าดูใหญ่กว่าดูใหญ่กว่า แน่นอนผมประมาณ29เขาน่าจะประมาณ32ได้ ดูใหญ่แต่โอ้ยไก่ลุงแถวชายคลองกลัวอะไรวะ เราก็ อุ้มอ้อมออกไปอีกรอบสอง อุ้มหนีไปก่อน เอาละ ใครหนีนะกูจะตามตีให้ได้ ยิ่งไม่ถนัดตีไทยนะว้ายเรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อย ไม่ถนัดไทยใช่ไหม เอ้ยกลับมาปุ๊บวนไปรอบหนึ่งไปหาทีมงานอยู่บนอัศจรรย์ ที่นั่ง นี่ลุงเนี่ย ผมว่า ผมนี่แหละผม ว่าถ้าเราไปตั้งใจคุยแกตีนะ เพราะว่าแกใหญ่กว่าเยอะเลย แกใหญ่กว่านะใหญ่กว่าแบบเดือยก็ยาวกว่าอายุดีอะเดือยแก7อะ เดือยเรา3เอง ก็ให้แกเดือย5ก็ได้ คือต้องจริงๆต้อง 1,700 ถึงจะดี คือให้แก5ก็ได้ คือแกไม่ต้อง7ก็ได้เราได้ตีให้แกได้เดือยหน่อย คุยกับทีมงานปุ๊บปั๊บโน่นนี่นั่นอะ เฮ้ยเสียเขาใหญ่กว่านะเสียเอ้ยก็ไม่ถนัดตีไทย ใหญ่ยังไงมันก็ต้องแงะหงายให้เราตี น่าเชื่อผม แล้วเขาจะตีไหมล่ะเอาละทีมงานสกิดมาแล้วมึงเอ้ย เปลี่ยนคนไป ผมก็ไปยืนข้างๆเปลี่ยนคนใหม่ไป ให้น้าไป ให้น้าอีกคนหนึ่งไปทีมงาน ไปเปรียบกับลุงนี่ดิ ว่าจะตีไหม พอไปเปรียบปุ๊บแกก็ เหมือนแกรอเหมือนแกรอใครไม่รู้พอเราไปปั๊บ เฮ้ยกลับบ้านแล้ว ไม่ได้คู่ แกก็จะอุ้มลุกขึ้นเดี๋ยวลุง โหเขากลับกันเขาได้หลายกันหลายคู่แล้วลุง เหลือเรานี่เราเปรียบกันสองรอบแล้วเนี่ย เอาไหมลุงเอาสัก3 ยกก็ได้ไป ลองมันไม่พอได้เลยเหรอลุงตีไทยเนี่ยผมเล็กกว่าเนี่ย ต่อลุงผมให้ ต่อลุง7เนี่ยผมให้5ผมเอาเล็กกว่าเนี่ยต่อผม3เนี่ยผมปิดให้5เลยปิด5เท่ากัน นี่ต่อ3เราต่อปกติต้อง3เราปิด5แม่งเลย อยากตี ต่อเขา7ให้เขา5เฮ้ย เอาสัก4ได้ไหมอ้าว คำนี้มันสะกิดใจ มันสะกิดใจกูได้คู่แล้ว ลุงบอกเอา ไหนๆก็ไหนๆไอ้หนุ่ม ลุง4ได้ไหมต่อเนี่ยแม่งเอ้ยอยากตีแบบอยู่ๆก็อยากตี เอ้ ลุง4ได้ไหม เอาไอ้ลุงตุบโอ้โหต่อต้อง7ต้อง8แล้วลุงมันปิด4เอางั้นก็กลับละเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยว เอาผมลุงให้ผม5ข้างดิ ลุง5ข้างหนึ่ง ผม5หมดลุง5ข้างหนึ่ง4ข้างหนึ่ง4หมด4หมดตีให้อะตีผมลุงบอก ตีให้4หมดตีให้ตี3ยกนะ แม่งตีน้อยอีก กลัวผม ลุงกลัวผมตีน้อยอีกเราลุกตีเขาไงเฮ้ย กลัวผมอีกแล้ว เอาลุงเอา4ก็4ลุงเดือย4ไปเลยโถ ทีมงานเฮ้ยเชีย มันเขาไม่ถนัด ไทย จะปะอะไรเขาไม่ถนัดไทยเขาจะตีเราได้ไงเขาก็แงะหงายให้เราเนี่ย เคยได้ยินไหม คมแต่ไม่ได้ตี เคยได้ยินไหม ไอเรากะเอาไปตี5ยกสักข้างละ จักแสนสองแสนเลยนะเรา ลุงบอก ขอ3ยก3ยก 5,000 ไม่มีใครช่วยลุงเล่นลุงแค่คนเดียว โอ้โหลุงไก่มาเปรียบมัดจำลุงจะตี 5,000 3ยก3ยกมันไล่อันแล้วลุงไก่อะ เอาสัก4ไปลุงไป4ยกไปสัก4ยก 5,000 4ยกสัก10,000ได้ไหมลุงอ่ะ เดี๋ยวว่าผมลุกตีลุงเลย10,000เลยลุง หมื่นนั่นแหละลุงไป แล้วลุงโทรถาม หลานๆก่อน ก็โทรไม่โทรไม่รู้ก็ แล้วก็โทรไปแกก็เดิน มันมีคนหนึ่งถือไก่ไว้ก็แกก็เดินไปคุยอะไรไม่รู้กลับมา เขาบอกพอได้อยู่ มาละเริ่มมาแล้ว10,000เหรอเขาบอกเขารวมกันได้ 17,000ลุง 20,000เลยลุง 20,000 20,000แล้ว ได้ ไปเรื่อยไปเรื่อย แต่ถ้าเราตีมากกว่านี้เราเสียค่ากรรมการเยอะนะลุงเริ่มมีขี้เหนียวนี่ลุง เอางี้ลุง 20,000นะ 20,000 20,000ในเดิมพัน 20,000นะแต่ผมนอกให้ลุงด้วย ผมกับลุงเลย ผมกับลุงเลย นะ เรานอกกันไหม ผมให้ 30,000เยี่ยว่าผมลุกตีลุงนะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรลุงผมได้ลุงตีด้วยผมก็ดีใจละ 30,000มันนอกกับผมไหมผมไม่อยากเสียค่ากรรมการเยอะ ผมจะเอามาตีแสนนู่น ไกลนะปวดแล้วโม้ใส่เขาอีก ไม่น่าพูดคำนี้เลยลุงบอกโอ้โหตีแสนเลยเหรอ เปล่าลุงมัน FC มันเยอะมันต้องแบ่งมันคนละ1,000 2,000เองนะเนี่ยโม้อีกโม้อีก เฮ้ยคนละ1,000 2,000 นะช่วงสัก ประสบการณ์สัก 4-5 ปีแล้วแหละมันนั้น มันจำได้ มันจำได้ ประมาณเนี้ยก็เอาไปทาเดือย 20,000 นั่นแหละ 22,000 22,000 ทาเดือยลุงก็ยังไม่เล่นนอกด้วยอุ้ยไม่เอาก็แค่นั้นก็พอ เราก็วนแกอยู่นั่นแหละเดินไปหา ลุงเป็นไงบ้างทีมงานว่าโทรหาทีมงานอีกยัง เผื่อเขานอกให้ผมนะ เดี๋ยวถ้ามันนอกได้ยังไงลุงโทรหาสนามเลยนะ กลับบ้าน ไม่โคตรลุกตีเขาเลยอะบอกก่อนแล้ว มันไปลุกตีเขาอะ กลับบ้าน โทรหาลุงลุงบอก 20,000 อานมอะโทรไปอีกสนามบอกโทรมาลุงบอกจะเอา 50,000 50,000 เกาหัว โทรหาลุง ผ่านสนามขอเบอร์ <coughs> ลุงรู้ 50,000 เลยเหรอลุง เอาก็ได้ยินว่าเราจะตีแสน ลุงกลับบ้านไปแล้วไปคุยกับทีมงานแล้วมันใจมันขึ้น ใจมันขึ้นเหรอลุงเฮ้ จะตีแสนก็ 50,000 ก็ 20,000 เป็น 70,000 50,000 แล้วลุง ลุงเอาแสนเลยไหมนอกอ่ะ ใจมันใหญ่มันรวยมันรวยเสียรวย ใจมันใหญ่ ข่มเราเหรอเรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่กลัวใครนะ ตอนนั้นมันได้ตอนนั้นต้องขออภัยขี้โม้หน่อยนึง แสนไหมลุง แป๊บเดี๋ยวโทรกลับโทรมา แสนพอนะแค่นั้นน่ะนอกแสนพอ โอเคก็ให้กรรมการเขาเป็นพยานให้ ว่านอกอีก100,000เขาก็รู้แหละกรรมการก็รู้แหละว่าเราไม่เข้าไปในเยอะหรอก <coughs> ก็เลยได้นอกมา100,000เอ้าตื่นเต้นมากมึงตายกูแน่วันตีนะเปรียบสักประมาณวันอังคารแล้วก็ไปตีวันเสาร์ ประมาณ 4-5 วัน นั่งคิดคำนวณ เขาจะไปโตขึ้นอีกเท่าไหร่เขาจะยังไงมันยังไม่มันเล่นกับเราเยอะยังไงสงสัย มันจะเป็นไก่ซุ้มใหญ่หรือเปล่าหรือ เป็นไก่อะไรทำไมเขากล้าตีเราเยอะนะ ตอนเปรียบใหม่ๆ 5,000 จะตี 5,000 3 ยก สงสัยไปเรื่อย พอถึงวันตีไหม ยังไงมันก็ไม่ถนัดก๋อยแล้ววะ เช็ดน้ำปุ๊ตื่นเต้นมากเลยยืนข้างสนามนอกใน 20,000 กว่า 22,000 นอก100,000ยืนข้างสนามเช็ดน้ำไหม ทีมงานลุงใส่สร้อยเส้นใหญ่ แหวนเต็มมือข้อมือเพียบแหวนเพียบทรงผู้ดีมากเลยทรงแบบ อาแปะ ก็มีทรงอาจิกในเมืองก็มีทรงเฮีย ร้านทองก็ว่าไปทรงแบบ โอ้ทรงเหมือนซุ้มใหญ่อะเหมือนซุ้มใหญ่อะ เหมือนซุ้มใหญ่แล้วมือน้ำเขาก็มาต่างหากลุงก็เป็นคนบีบน้ำ โอ้มายิ่งใหญ่มายิ่งใหญ่มากเลย ซุ้มชายคลองมันคือมาอะไรอลังการขนาดนี้ นะ ก็คือแบบ คือตรงๆก็คือเขาคือซุ้มใหญ่ เขาคือซุ้มใหญ่ในระดับแบบ คือพอๆกับผมนี่แหละสูสีกันแต่เขาเป็นซุ้มที่ตีเยอะกว่าผมที่อยู่เรื่อยๆไอ้ผมน่ะมันทำพาณิชย์ทำขายเยอะ เขาซื้อมาแพงไก่ ปล่อยหางไป โป๊กแหลกปึ๊บโอ้ทีมงานผมก็ตื่นเต้นเล่นกันนี่ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ปล่อยหางปั๊บเขาเสมอเขา ปล่อยหางปั๊บเขาเอาเขาต่อ5 4 3 2แป๊บแป๊บเขาตีเรา4 5 ลำเชิง มันตีเชิงไม่ได้มันก็เหมือนจะตีได้อยู่นะแสดงว่าพม่าที่ตีพม่าด้วยกันเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะตีเชิงเป็น ปลอบใจตัวเอง เขาก็ตัวเขาให้เขาต่อเรา2-1เดี๋ยวนะ งวกหาทีมงานเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อนั้นจังไหนก็มันเขาคือว่าเขาตีไทยบ่ได้วะ หรือไก่เฮามันผิดปกติ สรุปแล้ว เขาเป็นไก่ พม่าที่ตีไทยอาชีพ เจอเหลี่ยมนี้เข้าไปจบเลยตั้งแต่วันเปรียบไล่ลุกเขาอย่างเดียว ต่อให้เขาน้อยด้วยนะต่อเนี่ยเสียต่อต้อง7 คูณ 1,400 ไปเลย ตัวเอง 1,500 ต่อ3 รอบ 1,500 เราอะ เสียเปรียบขนลุกพูดแล้วขนลุกเสียเปรียบตลอด โอ้โหแพ้นี้ เสียเงินแพ้เขายกสองมาเขาตีเอาหัวไหมหมดเลย ตัวนี้เสียเงินแต่จะมีอีกตัวหนึ่ง คล้ายๆกัน นะ อีกตัวนั้นน่ะ เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ผมมีอยู่ประมาณแผลแบบนี้เนี่ยผมเคยโดนมาสัก2 ครั้งนี่แหละ แต่ก็คิดว่าก็ระวังตัวดีแหละ แต่ก็โดนเป็นพม่าตีไทยเก่งๆเลยถนัดเลยเราเข้าไปล็อกคอ ลอดถอยหลังมาเราจะเข้าไปกอดบิดหัวตีข้อหัวเรา เราจะเข้าไป แข้งหน้าสวนมา เราเข้าไปขยับวิ่งเล็กๆน้อยๆตบมาโอ้เขาตีตัวเดียวเลย มาตีไทยเลย ไอเราก็แบบยังไงล่ะ แบบทุ่งพึ่งชนะไล่แพ็คมาแบบชนะใช่เอ็มร้อยแพ็คหนึ่งมา ก็คิดว่ามันเป็นพม่าที่ตีไทยไม่ได้ ก็จะไปกลัวอะไรแล้ว นี่แหละครับเหลี่ยมนี้ต้องระวังครับอย่าเชื่อคนง่ายครับ เขาไม่บอกเราทุกอย่างหรอก นะครับพูดมาแล้วมันเสียดายเงินเสียรู้คนเนี่ย นะครับ พม่าชอบตีไทยแล้วก็เขาก็ได้เดือยได้ใหญ่กว่านี่ไงแพ้ลูกใหญ่ไงไอ้ก๋อยเสียทำไมมันสู้พม่าได้ก็เขา3 ขีดอ่ะ ต่อเขาได้อีก3 รอบ เขาได้บางมากเลยต่อเขาได้พันบางๆ คือเขาได้ดีทุกอย่างเลย ไฟเขาก็ตีเสร็จปุ๊บก็คุยกันไฟเขาเคยตีมา4 ไฟนุ่น ชนะอันเดียวตีไก่เราชนะอันกว่า เสียเงิน ประสบการณ์มันจะสอนเราเองครับ มันไม่มีใครมาเล่าความโง่เขลาเบาปัญญาของตัวเองให้คนอื่นรู้ เชื่อผม มีแต่ผมนี่แหละ คือผมไม่อยากให้คนที่แบบทำไก่เนี่ยหรือคนที่กำลังตามผมอยู่เนี่ยไปโดนแบบผม ฟังผมจบปั๊บท่านก็จะโอเคเสียโอเคโอเค นะโอเคครับเจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับอย่าเอาอย่างผมนะต้อง ระวังตัวให้ดีๆในสนามเปรียบในสนามจริงเนี่ยมัน มีแต่เสือเสือทั้งนั้นครับหมูไม่มีนะครับนะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ